อะไรนะมีคนหัวโตกับผมอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวผมต้องไปดูสักหน่อยแล้ว เอาล่ะทุกคนในระหว่างที่ผมกำลังรอเพื่อนของผมมาผมก็จะลองโดดลงไปก่อนเลยนะ แต่ดูซิมันจะมีอะไรมันจะน่ากลัวหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่ามันหัวโตโอ้มันโตจริงด้วย มันโตกว่าผมอีกมันต้องไปทางไหนเนี่ยมันต้องไปทางไหน มันเยอะมันเยอะเจมาแล้ว
ว่าไงครับผม
เจรู้เปล่ามันมีแบบคนที่หัวโตกว่าผมเนี่ย
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันไอเจไป
ผมทำให้ดูโอ้ยเหี้ย
นี่ไงเจมันมาแล้วนี่ไงนี่เจไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้มันต้องไปไหนอ่ะ
วิ่งตรงไปเจวิ่งตรงไปวิ่งตรงไปอย่าหยุดอย่าหยุด
กูไปอยู่ไปอยู่กูไปอยู่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนั่นแหละเจมันหันมาหาผมแล้ว
มันจิ้มตูดกูอยู่ไอ้เหี้ยมันมีสองตัว
วิ่งเลยเจ เจวิ่งวิ่ง
ทำไมมันมาเรื่อยๆเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมโดนผมจะตายปะเนี่ย
วิ่งเจวิ่งใช่มันจะกินเจเข้าไปเฮ้ยเหี้ยมันหันมาหาผมเฉยเลย
เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งแอบอยู่ด้วย
มันดักหน้า เจโดนเหยียบหัวมันได้เจเราสามารถโดนเหยียบหัวมันได้
กูไม่เชื่อมึงหรอก
เฮ้ยต้องเชื่อกูแล้วเนี่ย โดนเหยียบหัวมันได้โดน
กูถึง stage 2แล้ว
กำลังไปหา ผมวิ่งอย่างเยอะเลย นี่ไงเจคนที่หัวโตกว่าผมเห็นไหม
นี่คืออะไรผมจะผ่านไง
ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าผมตายตรงนี้เหมือนกันอ่ะอย่าเข้าไป
เฮ้ยเหี้ย
มันบอกว่าให้ไปทางซ้ายอ่ะคือยังไงอ่ะ
มันมีกำแพงลับหรือเปล่า
มันไม่มีอะไรเจมันแค่หลอกเรา มันคือทางหลอกเจมันคือหัวอ๋อเจมาเร็วมาเร็วรออยู่เจอทางไปต่อแล้วมันเกลียนเราเจมันเกลียนเรามันหลอกเราเมื่อกี้มันหัวโตอ่ะมันเหลี่ยมผมได้อ่ะมันหัวโตกว่าผมนี่ทางนี้เจมันคือทางนี้
คือ อันนี้กูจะเข้าไปได้ไม่ได้โอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันในตัวนึงผลักกูอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ให้กูเข้าไปอ่ะโอ้โหโคตรเกรียนอ่ะ
เดี๋ยวป้าพวกมันหัวโตเจศัตรูทางธรรมชาติของผมผมเจอคู่ปรับแล้วว่าเจ
เออหัวแม่งโหลนด้วยไปเร็ว
มาขึ้นมา checkpoint อ่ะตรงนี้ คืออะไร
I got it I got it
เฮ้ยมันทำไมมันพุ่งวะ
<laughs>
อะไรวะ
ผมรอด
รอดได้ไงอ่ะมันคืออะไรทำไมมัน warp อ่ะ
โอ้ยหัวที่มันใหญ่เกินไปเปล่า
เจมัน warp ได้ไงมันคืออะไรเมื่อกี้
กูไม่รู้
ไม่ใส่หมวกซันตาคลอสด้วยอ่ะเจอยู่ไหนอ่ะ ไททัน big head ไททัน big head ไปรอด เจต่อไปคิดว่าเราจะเจออะไรกัน
ดึง หัวที่
เอ้ยโดน
ผีหลอกไอ้เหี้ย
โดนเกลียน มันตกล่องอ่ะ เฮ้ย stage 2ไป ต่อไปไหนต่อ โอเคเฮ้ยเจระวัง เจแม่งตายทุกกับดักเลยวะ เอ้ยเกือบแล้วเฮ้ยรอดอ่ะรอดอ่ะรอดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันเกลียนกูมันเกลียนกูมันเกลียนกูเฮ้ยผ่านง่ายจังวะ
stage 3 โอ้
stage นี้
easy
จริงง่ายมาก
เออ easy game
เฮ้ยเจเห็นอะไรปะน่ะ
โอ้โอ้
อ้าว ลงไปกลางหัวพอดีเลยเฮ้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 ยชิบหายละ
มาเร็วมาเร็ว
แป๊บ นึงผมกำลังจุกอยู่ผมกำลังจุกอยู่
ผมหนีละ
เออเฮ้ยเฮ้ยนักกล้ามันจะต่อยผมมันวิ่งเร็วเจนักกล้ามันวิ่งเร็ว รอดแล้วผมรอดแล้วผมรอดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มานี่เร็ว
ไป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 เนี่ยบ้ามันเหยียบหัวได้ เหยียบโชว์ไปทีนึง เจระวังมันดักนะมันต้องมีดักป่ะถ้ามันให้เราวิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยว่าแล้วว่าแล้วเจวิ่ง
<laughs>
วิ่งวิ่ง
นี่มันทางอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ทำไมมันแปลกๆแฮะกระโดดรัวๆเจกระโดดรัวๆ
ไม่ช่วยสติเลยกูโดนเกียร์เนี่ย
<laughs> ขอบคุณนะเจที่ล่อให้ได้เป็นเพื่อนที่ดีมาก ไปไป
แง่ไม่โดนเด็กหรอกไม่โดน
เอาเชี่ย
<laughs>
นึกว่าจะโดน
อะไรอ่ะจื้อทำอะไรอ่ะ
ก็นึกว่ามันให้โดดไปอ่ะโอ้
<laughs>
ล่วงเลย เราจะไปต่อไปต่อ
อย่างกาก
เอ้ยตึงตึงผมตึงผมตึงผมหลบได้หมดผมหลบได้หมด ทางนี้วะ เกมเจอประตูแล้วอ๋อมันมาก่อนกูอีก
<laughs>
ไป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 
เหยียบ ดึงดึง
ไปไหนต่อ
เราไปชั้นสอง เดี๋ยวไปต่อเรื่อยๆผมไปทางนั้นอ้า
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ผีหลอก
ดีนะเราแบบเราไม่ได้รีบเดินไม่เขาคุยอะไรกันอะ
เฮ้ยเหี้ย
เอามูโบฮงดองฮะอะไรวะโอ้เกือบแล้ว
จื้อจื้อ เดี๋ยวไป <laughs> อ้า
เจ ลวงเฉยเลย เอ้ยรอดผมไป stage 5ก่อนแล้ว
รอบเหมือนกันรอบเหมือนกัน
เมื่อกี้ขาพลิกเหรอครับ
ไปต่อครับ เออนิดหน่อยนิดหน่อย
มีต่อปะโอ้มีต่ออีกเหรอข้างบนเอา เดี๋ยวนะ เอ้ยมันเอาเหรียญมาล่อเจมันเอาเหรียญมาล่อ ว่าแล้วมันเอาเหรียญมาล่อ น้ำเองผมน้ำเองผมน้ำเอง วันนี้ชิววันนี้ชิว
ไปเดินตรงเดินตรงอ้า
<laughs> เร็วเจมาเร็ว เอา
อ้าย
เจไม่กันแพนเค้กเลย ไหวปะครับเนี่ยไหวปะครับ
มึงลงมาเลยไอ้เหี้ยกูรู้เดี๋ยวมันก็ลงลงมาไอ้สัตว์ลงมา ลงมาเออไอ้เหี้ย
เอ เกือบ หลอกให้ชะล่าใจวะ เฮ้ยเราถึง stage 6แล้วมีไฟฉายด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเกมนี้มันมีทั้งหมดกี่
ใช่หรอ
stage อะ มี10 stage เรามาเลยครึ่งทางแล้วเจ ทางไหนดิทางนี้อะเจทางนี้อะทางนี้มันดูเปลี่ยวว่ะทางนี้โอ้โหกูไม่ไปละ <laughs> กูไม่ไปแล้วกูว่าทำไมคนไม่ไปกัน อะไรอะเสียงอะไรอะ อะไรอะเจงซื้อกล้วยมาทำไมอะ คืออะไรอะอ๋อ
เลื่อนเลย
เจแม่งเกรียนคน
<laughs> โดนกูโดนหมดเนี่ย
<laughs> โอ้ยไอ้เจเวน เฮ้ย โดนเอง
<laughs>
มันลื่นตัวเองเฉยเลย ไปเร็วเจ
อะไร
เออ ไม่ได้หันไปมองมึงเลย
<laughs> โอ้ย
ไม่ได้หันไปดูมึงเลยตายเลย เฮ้ยไอ้เจชั่ว ตายไปมึงอะ ตายไปเลยมึงอะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอากล้วยมาไงอะอยากได้บ้างอะ
กูไม่บอกหรอก
โอ้ แย่ว่ะ ปะ ยังไม่หยุด ชิวตรงนี้ชิวเราเคยผ่านไปแล้วใช่ไหม
กูไม่ผ่านกูตาย
อ้าว เดี๋ยว
รอด้วย
เอาผ่านเหรอไวมากด่านนี้
โอ้ easy ว่ะ
จริง ไปด่าน7แล้วอะ เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยมุมมองมุมกล้องมันถูกล็อก
เฮ้ย เฮ้ยอ้า
ลงสไลด์นั่นเลยลงสไลด์เลย
เดี๋ยว ได้เลยเออ เจแม่งเกรียนกู
<laughs>
ก็ตอนผมโดดมาผมเห็นว่ามีหัวดักอยู่ตรงนี้ไงก็แบบนึกว่ามันจะโดดขึ้นมาแบบงับผมว่าเจแม่งตายเฮ้ย จอกวะ
อะไรจะไปไหนรอกูด้วย
จอกวะ
เล่นไปด้วยกันเจอรอกูด้วย
รอดแล้ว ไปไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
อะไรวะด่านมันง่ายวะ
อ๋อเนี่ยเจมึงซื้อก็กล้วยมา50โอ้ เจกลับมาดิเจกลับมาดิดูดิเจ
อะไร
ผมเข้าลัทธิแล้วเจ
<laughs>
สู้ไม่ได้ก็เข้ารวม
เอาด้วย
อีกกล้วยแล้ว นี่คืออะไรอ่ะอ๋อมันจะเป่าลม
อะไรทำไรเดี๋ยวก็ลื่นเองหรอก
เปล่าเปล่าไม่ได้ทำอะไร
ไอ้เจ้อ
เขาเรียกว่าทิ้งกล้วยอย่างมีชั้นเชิงไง ช้าจังเลยอ่ะเจช้าจังเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันกระเด็นต่อหน้าเลย มันกระเด็นต่อหน้ากูล่วง
โอ้ยเหี้ยมันลื่นไอ้เหี้ย
ต้องพุ่งไปเลยห้ามหยุดเลยต้องกะจังหวะดีๆ คนมันโยนเป่ากระเด็นกันหมดเลย
เกลียดเกมเหี้ยนี่แม่งมีคนรั่วต่อหน้าต่อตากูด้วยไอ้เหี้ย
มันตายกันเป็นแถบเลยมันหล่นกัน โอ้ย ทำอะไรกูไว้ก่อนนะทำอะไรกูไว้ ทำอะไรกูไว้
วิเล่เล่เหี้ยคนออกไอ้สัส
ไม่แก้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 ไม่เลยไม่เลยไม่แก้แล้วโอเอ๋แล้วโอเอ๋แล้วไม่แก้แล้ว ต่อไปเป็นอะไรโซนสีแดง
อะไรอ่ะมันกิ้งกันอย่างเงี้ย
อะไรโอ้ อ๋อลูกกอล์ฟเราต้องหลบลูกกอล์ฟไปด้วยแล้วก็อย่าโดนหัวด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนทับ
ถ้าเกิดลูกกอล์ฟจะเป็นไรวะ
เราแค่ล้มเฉยๆโอ้ยแล้วพวกนั้นมันก็จะมาจูบเรา
อ๋อสุดท้ายก็เป็นหัวอยู่ดี อ๋อ
โอเคผมรอดแล้วผมรอดแล้ว เรื่อยๆไปเรื่อยๆเจ้าลูกกอล์ฟทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะว่าหัวผมมาโต ไหวปะเนี่ยเจมันตายไปแล้วแน่เลยมันไปอยู่ตรงนู้น
ยังไอ้เหี้ยกูโดนผลักมาเรื่อยๆเนี่ย
มันกระเด็นไปเรื่อยๆเลยมันจะมาจูบผม เจแม่งตายเลย
ฮ่า
ไม่อย่างเศร้าเลยแต่ละด่านอันนี้แม่งจุดอ่อน jaylony ทุกคน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตึง
เออแล้วรอดแล้ว
ปะข้างหน้าฝันร้ายเลยเจแม่งมีปีกด้วย
อะไรวะน่ะ
แม่งบินได้ด้วย
เอากูไหลกูไหล
เอา เฮ้ยต้องกระโดดอ๋อโดดหลบได้โดดหลบได้โดดหลบได้เฮ้ยรอดว่ะเทคเดียวผ่าน
เอา
เอา กดโดดได้เจถ้าเกิดแบบว่าคิดว่าจะไม่รอดอะโดดข้ามแม่งมาเลย เจไม่ขี้โกงแม่งล้อขอบมาโอ้โห ผมกระโดดซะตรงกลางเลย ไปด่านต่อไปกัน
stage 9ไม่กี่ stage เนี่ย
มี10 stage ที่เราใกล้พิชิตบอสแล้ว ปะนี่มันอะไรเนี่ยโอ้เจดูข้างหลังดิ
อะไร
วันสิ้นโลกอโพคาลี
<laughs> ถวาย
ถวาย <laughs> ยังเหมือนนะแดงเหมือนกันด้วย ไปตึงๆด่านนี้เฮ้ยเกือบหล่น
โอ้กระจอกอ่ะกระจอกอ่ะ
กระจอกอะไรคนก็ต้องมีพลาดกันบ้าง
โดดดึงโอ้
เกือบแล้วแม่งจมเลยเมื่อกี้
นี่ฉลาดเล่นอย่างคน300 IQ
โอ้ยสมองผมนี่720 IQ แล้ว
เฮ้ยกูรอดได้ไงวะไอ้เหี้ยกูยังรอดอยู่
<laughs> มันรอดอะไรเอาแม่งหายไปแล้วตัวนึง มันโดนผลักออกไปตัวนึงมันตกลาวาหายไปเลยตัวนึงเมื่อกี้ ผมละเกียดไอ้ตรงที่มันเป็นแผ่นอย่างนี้จริงๆ
โอ้ยกากว่ะไอ้เหี้ยไปแล้วสุดไม่รอ
แม่งแผ่นปลอมไอ้เหี้ยโดนเกียร์อ้อยโดดผิด
เอาเหี้ยแผ่นเกรียนไอ้เหี้ยกูรู้แล้วสัตว์เขาว่าแผ่นเกรียนคือเหี้ยอะไรสัตว์
<laughs> เข้าใจว่าแผ่นเกียร์คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วกูยังงงเลยอะไรคือแผ่นเกรียนไอ้เหี้ยเลยรู้แล้วสัตว์
แต่กฎการเล่นของด่านเนี้ยเราจะต้องยืนตรงกลางใช่ไหมชิวแล้วแต่ว่าตามคำนวณ
มันง่ายจังวะ มันง่ายจังวะ
ไปละ
easy game ว่ะ
เดี๋ยวข้างหน้ามันอะไรวะนะทางสู่ความตายเหรอ
เดี๋ยวเราจะรอดยังไงอะ
แล้วก็ต้องโดดขึ้นไป แล้วก็ข้ามหัวมัน ก็มารอลงตรงแผ่นข้างหน้า เกือบโดดแล้วเมื่อกี้
เยสแพ้เดิมแพ้เดิม
อัจฉริยะอันนี้ต้องหลบอย่าให้มันจูบเหรอ ต้องปรับเป็นมุมมองบนนะจะได้กะทุก
โอเคได้เยอะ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 
ทางนี้ เก็บไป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 โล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 
<laughs> อ้าว รอดแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะปืนใหญ่เหรอเฮ้ยเจดูก็เต้นดิอากูไปยา
ไส้กรอก เต้นกับเขาด้วย
ไปไงอ่ะอ้าวเจ
เขาไปแล้วอ่ะ
อ่ะ เจมันไม่ได้ใช้ปืนใหญ่เว้ยมันมีทางให้เดินไปเว้ย กูโดนเกียร์อ่ะ
<laughs> กูรอดกูรอด
ขาพลิก ขากูพลิก
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
เอามันรวมไปแล้ว มันเกลียร์เรามันหลอกให้เราขึ้นปืนใหญ่เกมมันเหลี่ยมอ่ะ
<laughs> ผมไม่ได้ขึ้นอ่ะ
เอ๊ะ เฮ้ยเกือบโดน
โอเค
อากูใจยา
อ้า
ให้สอนมาครับเนี่ย แต่บอกว่ามือโปรจักรยานไง
มึงดูดิมึงดูมุมเมนต์แม่งดิโคตรอืดอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะโอ้แม่งล่วงสองรอบในด่านเดิมอะไรเนี่ยโอ้ชิวๆอ่ะ ไหวปะครับเนี่ยไหวปะครับเนี่ยต้องให้รอปะต้องให้รอปะ <laughs> รีบปะครับเนี่ย ไม่ต้องรีบนะเจไม่ต้องรีบทุกคนรอได้ ไปไปไป
โอ้จี้เช้าอ่ะไอ้เหี้ยกาก
เฮ้ยอะไรวะแม่งอุตส่าห์รอโอ้ดูพูดเข้าคนมึงโดนจูบ
เช้าอ่ะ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 
คนมึงโดนจูบ <laughs> อ้าว อะไรอะเมื่อกี้คืออะไรอะเมื่อกี้จะทำเป็นไม่เห็นให้ก็ได้อะนะ
กูไม่รู้
อะไรอะแซงแซงแซงช้าว่ะเจ เฮ้ย
กากมาเจอเหี้ยกูยังรอดเลย
ไม่โดนก่อนกูอีกอะ ไม่โดนก่อนโอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยก่อน
กูรู้แล้วชนะไง
อ้อ มันมีจุดให้เราพักปะ
ไม่มีกูรู้แล้วชนะไงไอ้เหี้ยไม่ต้องทำตามกูด้วย
โอ้ยอ้าวไม่ชนะไงวะ เจมันทำยังไงโอ้ย
ไหนว่า 300 IQ ไง ยอมรับสักสิว่ากูฉลาดกว่า
ไม่ยอมหรอก หัวโตๆกูมันไม่มีทางยอมรับเรื่องนั้นได้
<laughs>
กูแค่โอ้ยแม่งเอ้ย เจรอกูด้วย
อะไรอะไรยอมรับมาสิ
ไม่ยอม รอดแล้วไม่สนหรอกค่ะ ไม่นานหรอกกูจะตามมึงทัน
เหี้ยโคตรหลอนเลยสัตว์สุดท้าย
ใช่เหรอ โอเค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 รอด
มันไม่ใช่ด่านสุดท้ายมีด่าน 12
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะทำไมมันมีหัวหมุนตามเงี้ย โคตรน่ากลัวเลย เอกใกล้จบแล้วอะ
จริงเป็นเกม จบไปแล้วนะไอ้เหี้ยถึง stage แล้ว
แต่กำลังรีบไป
ยืนลองอยู่นะ
ได้ได้
easy game ว่ะ
ผมอยู่ด่านที่มันอยู่เหมือนอยู่ในถ้ำอ่ะ
ใช่เหรอ
มันเป็นถ้ำแล้วมีอุกกาบาตแล้วก็มีแบบหัวแบบเกิดมาบางจุดโต
อืมเดี๋ยวก็ถึงครับ สั้น
จบแล้วอ๋อนี่ไงจบแล้วมาแล้วเจ
ๆใช่เหรอ
มาแล้วเนี่ยเห็นปะ
เห็น
ไม่ดิเจแม่งโม้แม่งตายแน่เลยแม่งอยู่หลังผมแน่เลยดูสภาพแม่งพูดอย่างเงี้ยแม่งแอบตายแม่งก็นึกว่าแม่งถึงก่อนแล้วผมแม่งนำมันมาตลอดผมไม่ตายมันตายแค่ตอนแรกแป๊บเดียวเจมันแอบตายผมหันไปดูไม่ได้
<laughs> ปลุกใจไงปลุกใจให้มึงแบบว่ามีแบบแรงฮึกเหิมไว้เจ้อ
เองรู้เขินอะไรเจแม่งเกรียนอ่ะโดนเกรียนอีกแก
<laughs> เดี๋ยวนะมึงก็แบบไปสำเร็จแกเยี่ยมนก็ไปถึงเป้าหมายไง
เฮ้ยเจ ห้องต่อไปมันเขียนว่าบอสเว้ย
ใช่เหรอสุดท้ายแล้วใช่ไหม
มาเร็วมา ใช่มาเร็ว เจแม่งตายไม่บอกแม่งแอกอะไม่อยากยอมรับว่ามันแพ้
<laughs> ไม่กูต้องการให้มึงกับไปต่อไอ้เจ้ยเนี่ย
โอ้แล้วผมก็แบบเปิดแบบ Ultra Instinct เลยอะแบบซุปเปอร์ไซย่าเลยอะ
กูจะไม่ยอมแพ้
เออแบบผมจะไม่ยอมเลยเอาเชียร์ลน แล้วผมจะไปเกิดตรงไหนเนี่ยถ้าเล่นใหม่นะบึ้งเลยนะ อ้าว ต้องเล่นใหม่เว้ย จอดให้กู เอาเจแม่งแอบอยู่นี่ว่ะเอาแม่งถึงแล้วนี่ว่ะเอ้า เนี่ยตายเลย กูตายเลยแม่ง มันถึงแล้วหรือมันแอบมาถึงตอนไหนเนี่ย หรือมันถึงอยู่แล้วตั้งแต่แรกวะแค่ดูไม่ดี
ถึงตั้งแต่แรกแล้วไอ้เหี้ย
เอาไปแอบอยู่ประตูให้กูโดนเกียร์สองต่อเลยแม่ง double เกียร์ กูโดน double เกียร์ ก็ว่าอยู่แล้วทำไมจะหลงไม่จอดให้กูเมื่อกี้
มึงต้องกด space bar
ใช่เหรอไม่รู้ แม่งเกรียนกูยิงแม่งเลยตายเลย
กด space bar ดิ
เจมัน bug มันไม่จอดให้กูกูต้องเข้าประตูอย่างนี้
กด space bar
กูต้องเข้าประตูไปเลย มัน bug ไปมันไม่โดดออกให้อุ้ย อะไรอ่ะ เล่นไงอ่ะอ๋อเหยียบปุ่มแล้วไงต่อเอากูตาย
เอาปืนยิงมันมั้งเอาปืนยิงมัน
เออว่ะ
ปืนยิงมัน
ยิงยิงยิงช่วยกันจัดการบอส
ตายซะไอ้ตูดมึก
ยิงมันยิงมันยิงมัน
มันมีแค่ปืนที่ปืนเดียวเหรอ
มัน ต้องเติมที่เหลือเราต้องใช้ RPG ไปก่อนอ่ะ นิดเดียวนิดเดียวบอสจะตายแล้ว
อ๋ออ๋อเนี่ยมันจะมีแสงด้วย
เพื่ออะไรอ่ะ บอสแม่งกระเด็นไม่หยุดเลยบอสดูบอสแม่งดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวเลยวะ
ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย เออยิงแม่งเลยนี่ไอ้เหี้ยเข้าไปใกล้ๆแม่งด้วย
เย้โหมัน
เออชนะแล้วในที่สุด
แหลก เอาชิบหายเจผมโดนจับมือบอสมันดูดได้ด้วยอ้าวตายเลย
อะไรนั่นหัวอะไร
อะไรอ่ะชนะแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอา โอ้ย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 มือ
stage 2 เหรอ
ผมโดนจับผมโดนจับอ้า
อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันมีตัวเล็กๆด้วยเจตัวเล็กๆคืออะไรวะยิงได้ปะอ๋อยิงทิ้งได้โอเค
โอ้ยโอ้ยผมจะโดนกินเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบได้หลบได้หลบได้
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่
ผมหลบได้ผมหลบได้มันได้ข้างหลังเลยเจอยู่ไหนอะเจมานี่มานี่มาอยู่ตรงผมแล้วเจระวังข้างหลัง อุ้ยแม่งโดนระเบิดตูดเลือดรถไปเลยมือมันพุ่งมาไม่หยุดเลย
โอ้ ยิง
ยิง
หนี
ยิง ย้ายตำแหน่งย้ายตำแหน่ง
หนีไปเรื่อย
ยังดีนะที่ไอ้ตัวเล็กมันยังมาไม่ได้มันมาแล้วอ๋อมีคนไปจัดการตัวเล็กให้เราอยู่เจ
เออเจ๋ง
เอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนเลยลอยเลยกู
เริ่มเหลือนิดเดียวเริ่มเหลือนิดเดียว
เจ
เรียบร้อยเออเอาดิเอาดิ
ตายไปซะ ดูคือมีคนติดอยู่ที่มือไปเนี่ย
<laughs> ช่วยเขาช่วยเขา
มาชนะแล้วปะ
มันยังไม่จบอ่ะ
เจ้าบอกมันก็ไม่ก็เฮ้ย
อ้อ
มันเป็นบอสให้สู้เรื่อยๆเหรออย่างเงี้ยเอ้ยแม่งเป็นฮักกี้วักกี้
ไม่ปล่อยผมไปจะตามมา
เอ้ยเฮ้ยเจมันมาตามใครมาตามเจ
มาตามกูมาตามกูมันจะฆ่ากู
เจมาตามเจไม่หยุดเลย
ไล่ยิงมันเลย
เฮ้ยมันไปตามคนอื่นแล้วมันตามคนอื่นแล้ว ตายตายตายจัดการไปจีเน่เย้ชนะแล้ว แล้วคือยังไงอ่ะเราต้องสู้กี่ตัวถึงจะชนะเกมอ่ะ อ๋อเจมันก็แค่ให้เราสู้ไปเรื่อยๆเว้ยหมดแล้วอันนั้นคือจบแล้วก็คือเป็นมินิเกมให้เรามาไล่สู้บอสกันก็คือสามารถมาฟาร์มเงินที่นี่ได้ก็คือเป็นแบบด่านฟาร์มเงิน งั้นก็เอาเป็นว่าเราก็จบแค่นี้นะวันนี้เราก็สามารถเอาชนะคนที่หัวโตผมได้แล้วดังนั้นผมก็เลยกลายเป็นคนที่หัวโตที่สุดในจักรวาลแล้ว ด้วยความช่วยเหลือจาก jaylony นั่นเองไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างล่างลงมาดิ
มาแล้วเฮ้ยเจมันกระเดวกระเดวกันอะเฮ้ยมันกระเด็นลงผมเฉยเลย เฮ้ยมันคืออะไรอะ skill มันเหรอ หรือมันแค่ bug
นี่ผมไปหา เจ้าตัวนี้กูมีปืนที่สามารถฆ่าบอสทีเดียวตายได้
อะไรอะ ไหนอะ
มาอยู่ตรงนี้ดิ
อะไรอะ เฮ้ยเจแม่งเกรียนกูมันไม่ได้ฆ่าบอสเดียวตายรอบนี้ตัวอะไรอะเฮ้ยเจแม่งเป็นหุ่นยนต์เลยเจ
<laughs> ได้เราชนะบอสแล้ว ทรานฟอร์เมอร์ ออติมัสไพร
เฮ้ยมันออปติมัสจริงด้วยมันมีสัญลักษณ์ออโตบอทอยู่ด้วยเห็นปะ ไปจบแล้วปะไปกันปะเจ
ไป
ไปเราเลิกกันดีกว่า